เรียบร้อยแล้วเจ้า แกงหน่อใส่ปลาจี่หม้อๆเจ้าดู หน้าตาน่ากินขนาด พอปลาสะเด็ดแล้วโอ้โหน่าฟันขนาดเจ้านี่นะดอ หนอนี่เฮาต้องต้มน้ำขวางนะแม่เนาะ
อืม
อันนี้มันเป็นนออย่างก็นอจอแฮเจ้าอีแม่เปิ้นจะมาต้มน้ำขวาง มันจะเป็นนอบางชนิดแต่อันน่ะเจ้าที่เฮาจะต้มน้ำขวางเนาะ มีปลาสะเด็ดจีกับปลาดุกจีน่ะเจ้าเราใส่ป๊อกกันไปเลยอ่ะอ้อยผักละไปตัวเห็นน้อยเจ้า มันตึงเหมาะแล้วนะนี่ดอโอ้โห
เดี๋ยวก่อนใส่ผักลาก่อน
เนาะใส่ผักละก่อนวะ ดู โอ้โห นี่เจ้าแกงนอสุดยอด สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิ้นจะแกงนอใส่ปลาจี่วะเจ้า เปิ้นได้นอลูกต่งมาเนาะ แกงนอแบบพื้นบ้านพื้นบ้านนะเจ้า เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเปิดเปิ่นก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกับนอกันนี้เราไปดูกันเลย นี่เจ้าอีแม่เปิ้นได้นอมาเนาะ นอลูกต่งเป็นนอจอแฮนะเจ้า ได้มาแล้วเราก็จะมาแกะกาบมันออกก่อนเนาะ แกะกาบแกะเปลือกนอออกเอเจ้า นี่เจ้านอไม้ที่เราแกะกาบแกะเปลือกออกมาแล้วจะได้แบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปฝานหรือว่าซับก็ได้นะเจ้าแล้วแต่เนาะ ส่วนมากพอจะฝานหรือซับในแม่นี่นะ
ไม่ได้ได้
เนี่ยได้ก็ได้หมดเนาะแล้วแต่เราชอบ
ไม่ได้
นี่เจ้าเราก็จะใส่ผักละตัวนี้นะนี่ผักละหรือว่าชะอมเนาะ เก็บลูกในบ้านมาตะกี้นี่เจ้า นี่เจ้าอีแม่เปิดก็เอานอมาฝานเจ้านี่ วันนี้เราใจนอฝานเนาะ จะซับจะฝานก็แล้วแต่เฮานะเจ้า แล้วแต่เฮาชอบกินแบบใดเนาะ จะซับให้มันยำเตดนี่ก็ได้หรือว่าจะฝานอีก็ได้เจ้าแล้วแต่ นี่อันนี้แม่เปิ้นเอามาฝานนี่เจ้ากูเตือเขาจะกินฝานเนาะ แล้วแต่นอบางชนิดเลยเจ้า นี่ หลังจากเขาแกะกาบล้างทำความสะอาดแล้วไอ้กะเขาก็เอามาฝานอีนี่
ฝานก็ได้ตุ๊บก็ได้
ฝานก็ได้ตุ๊บก็ได้เมื่อกี้อู้พิษนะซับยำเตดอีแล้ว <laughs> มันตุ๊บเอาแต่ <laughs> แล้วแต่เขาชอบเจ้านี่ อีแม่เปิดตั้งน้ำร้อนไว้แล้วเขาก็เอานอที่ฝานมาลงต้มเลยเจ้านี่ นอนี่เฮาต้องต้มน้ำขวางนะแม่เนาะ
อืม
อันนี้มันเป็นนออย่างก็นอจอแฮเจ้าอีแม่เปิ้นจะมาต้มน้ำขวาง มันจะเป็นนอบางชนิดแต่อันน่ะเจ้าที่เฮาจะต้มน้ำขวางเนาะ แต่ว่านอชนิดนี้นี่เฮาต้องขวางเจ้า แกงได้เลย นี่เจ้าใส่จะไคร้กับหอมแดงหอมขาวลงมาตำก่อนเจ้า ใส่เกลือกับใส่พริกสดลงมาเจ้านี่ วันนี้เขาใส่พริกดิบเนาะ เสร็จแล้วเราก็โขลกส่วนผสมให้เข้ากันเลยเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้าเสร็จแล้วเราก็ตักพริกแกงมาใส่หม้อแกงหน่อเฮาเลยเจ้านี่ แล้วก็ตักน้ำในหม้อเนาะไปล้างครกกันนะเจ้านี่น่า ตักน้ำล้างครกมาใส่หม้อเจ้า มันนักหน่อยอีแม่บนยก นี่เจ้าพอหนอเริ่มสุกแล้วก็ใส่ปลาจีลงมาเจ้านี่ดูมีปลาสะเด็ดจีกับปลาดุกจีนะเจ้าเราใส่เปาะกันไปเลยว่ะปลาเนี่ยลูกตรงมาแต่ไหนล่ะ
ลูกโป่ง
ดู
ปอดตอดแห
ปอดตอดแหได้ปลาเอามาใส่แกงหนอเลยเจ้าหนอนี่ก็เอาลูกตุ่งมาเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ใส่ผักละลงมาเลยเจ้านี่ ผักละหรือว่าชะอมนะเจ้านี่นะใส่ลงไป
วันนี้หน้าหน้าแรงมันมีพักมียานาง
อืมวันนี้นะแรงมีพอยันนะ <laughs> มันออกแต่นะเนาะแต่เนี่ย
อืมเอา
นี่
โอ้
เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนเจ้า เติมน้ำปลาร้าต้มสุกลงไปหน่อยนะเจ้า ถ้าไผ่บะมากห้าก็มาใส่ก็ได้เนอะ ใส่ผงชูรสลงมาเจ้า นี่โอ้โหเรียบร้อยละ เฮาก็ปรุงเครื่องเนาะมันสุกแล้วเฮาก็ปรุงเครื่องเนี่ยก็จะชิมพอกันก่อนเนาะ ดู โอ้โหหอม ใส่ห้ามาละหอมเลย เห็นไหม นี่แม่ว่าจางเกลือนิดนึงว่าเจ้าเติมเกลือลงไปหน่อยนึง
พอแล้ว
พอแล้วปิดเตาได้ นี่เจ้าเรียบร้อยละควันกุนๆฮ้อนๆตักใส่ถ้วยเจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า แกงหน่อใส่ปลาจีมะม่อนี่อ้อยผักละไปตัวเห็นน้อยเจ้า มันตึงเหมาะแล้วนะนี่ดอกโอ้โห
เดี๋ยวก่อนใส่ผักลาก่อน
ใส่ผักละก่อนวะ ดู โอ้โหนี่เจ้าแกงหน่อสุดยอด
ใส่ปลาด้วย
ได้ปลาดอกปลาเสด็จแน่ ดูหน้าตาน่ากินขนาดเจ้าดู หอมซอดหอมซอด เรียบร้อยแล้วเจ้าแกงหน่อใส่ปลาจีมะม่อเจ้าดูหน้าตาน่ากินขนาดพอปลาเสด็จแล้วโอ้โหน่าฟันขนาดเจ้านี่นะดอก มากินข้าวแต่กันเนอะ